เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแท้ ฝืนคำแม่หนีตามพี่มา ยอมกินก้อนเกลือเพราะเชื่อในคำสัญญา หวังให้รักนำพา ผลออกมาน้ำตาไหล ริน อยู่มานานไป จึงรู้ค่าของความเป็นพี่ สิ่งที่เคยดี นี่คือหนี้สิน โอ้ยเนาะ เหมือนจะมาดีเลยนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ แหมวันนี้วันนี้ว่าจะไม่ไม่มาลงแล้วคลิปนี้นะฮะ คือวันนี้เนี่ยอยากจะพา พี่ๆน้องๆเนี่ยนะฮะมาดู ความดกของหม่อนไวท์คิงของเรา นะครับ อ่าหม่อนต้นนี้ เป็นหม่อนต้นใหญ่แล้วแต่ว่านะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็นหม่อนที่เราปลูกแล้ว มันก็ เป็นหม่อนที่ปลูกแบบแบบธรรมชาติแล้ว ก็คือไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับเพราะเป็นเขาเป็นหม่อนต้นใหญ่แล้ว ก็ปล่อยให้เขาติดดอกออกผลไปตามฤดูกาลของเขา ดูฮะต้นสูงใหญ่มากนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยถึงช่วงที่ ช่วงระยะเวลาที่เขาติดดอกออกผลก็คือ หลังจากที่ ที่เนี่ยแล้งมากนะผมให้ดูก่อนรอบๆแล้งมากพอแล้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถึงช่วงที่ อ่ามันจะมีฝนหลงฤดูมานะครับเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ตกหนักใช้ได้เลย นะครับแล้วหลังจากที่หม่อนเนี่ยเขาทิ้งใบเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยพอมาเจอฝนปุ๊บ นะครับตอนนี้เขาก็ แตกตาออกมาแล้วก็จะมีผลออกมาเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย นะครับออกทุกตาทุกกิ่ง คือลักษณะของหม่อนแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปทำอะไรเขานะฮะอันนี้ก็คือ เราปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ นะครับเขาดูแลตัวเองเขาได้แล้วเพราะว่าหนึ่งคืออายุเขาได้ต้นเขาใหญ่ เนี่ยดูผลออกมานะโอ้โหแบบ นะครับเยอะมากดกมาก หม่อนสายพันธุ์นี้ ก็คือไวท์คิงนะครับไวท์คิงเอย อ่าก็จะมีลักษณะเหมือนกันกับไวท์คิงเขาปากี อ่าไต้หวัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะอีกตัว อ๋อฮิมาลายันขาวเออนะครับลักษณะพวกนี้ก็จะเหมือนกันและรสชาติก็จะหวานหวานเนี่ยที่เขาบอกว่าหวานปานน้ำผึ้งก็คือหม่อนตัวนี้นะครับ และพออายุเขาได้เขาเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรนะเรารอแต่ รอแต่ให้มันถึงฤดูกาลของเขาเนี่ยเขาก็จะติดดอกออกผลของเขาเองเลย เนี่ยนะฮะดกมากนะครับดูนะครับ ถ้าใครที่จะปลูกไว้แบบปลูกไว้ทานไม่ซีเรียสอะไรมากมายเนี่ย ก็สบายเลย เนี่ยฮะ ถึงเวลานะครับอันนี้เราไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรเขานะครับเพราะว่า ต้นหม่อนตรงนี้น้าหนวดปลูกไว้เพื่อไว้เอากิ่ง นะเอากิ่งไว้ขยายพันธุ์ นะครับเราก็จะตัดพวกกิ่งกระโดงออกก็จะเหลือกิ่งแขนงที่เขาแตกออกมาเนี่ยก็จะติดผลแบบนี้นะครับ ดกมากแล้วก็ดกจริงๆนี่นะครับตอนนี้นกเริ่มมานกเริ่มมาจองนะจองพื้นที่แล้วตอนนี้ นะครับหลายต้นนะตรงเนี้ยนู่นดูต้นโน้นก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่อันนี้ก็ออกเหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะล่มหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเขาก็ได้แดด นะได้แดด ดกจริงนะ นี่ถ้าถ้าให้ดีนะ น้าหนวดแนะนำว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือช่วงเนี้ยช่วงที่หม่อนออกแบบเนี้ยนะครับอัดน้ำให้เขาหน่อยอัดปุ๋ยให้เขาหน่อย แต่นี่ก็คือไม่ได้อัดน้ำไม่ได้อัดปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับเขาก็ดูแลตัวของเขาเองได้แล้วนะครับ ก็รอชิมผลอย่างเดียว หม่อนปลูกง่ายถ้าเราเข้าใจเขานะครับ ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยปลูกง่ายแล้วเขาก็ จะให้ผลผลิตกับเราไปเรื่อยๆเลย นะฮะดูดิ มดเจาะแมงเจาะเนี่ย ให้ดูนะฮะ เจาะซะแบบ พลุนเลย เนี่ย แต่เขาก็ไม่เป็นไรนะฮะพวกนี้ก็คือบางทีพอมดเจาะแมงเจาะเขาก็ยิ่งตกใจ <laughs> นะพอยิ่งตกใจยิ่งออกลูกเลยทีเนี้ยดูโอ้โห สุดยอดอ่ะโอเควันนี้พามาดูเฉยๆ พามาดูความดก ของหม่อน ไวท์คิง หม่อนรสชาติดี หอมหวานปานน้ำผึ้ง และคลิปหน้าเจอกันใหม่ นะครับ อ่าก่อนจากกันวันนี้ฝากช่องพี่ต้อมเหมือนเดิมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนนะจ๊ะอ่าไปติดตามรับชมกันได้เลยทางช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลน ช่องที่มีทั้งสาระความบันเทิงความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ นะเป็นอีกหนึ่งช่องดีๆนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร นะครับการเกษตรอยู่ อ่าเป็นเกษตรปลอดสารนะครับ ปลูกพืชปลูกผักปลูกยังไงปลูก ไม้ผลปลูกยังไงไปติดตามรับชมได้เลยนะครับทางช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ ส่วนวันนี้นนวดลาทุกท่านไปก่อน ดูดกดกสะออนสะออนมากเลยดู นะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ปลูกก็ปลูกซะนะครับ อ่ะ สนใจสอบถาม รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหม่อน มีปัญหาเรื่องการปลูกหม่อน ปลูกหม่อนไม่ติดผล ปลูกแล้วมีปัญหา นึกถึงหม่อนนึกถึงเรามัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนม โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ หรือเข้าไปทางเพจ เฟซบุ๊ก ได้เลยนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนมวันนี้นหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแท้